ไม่รู้ว่างานนี้เขาเห็นพี่เป็นคนยังไง ดู เฮียบิ๊กใหญ่ของเรา
ตามหน้าตา
สปอนเซอร์อ้าวอ้าว มีดอยด้วยเหรอเฮียเอาสักหน่อยไหมคะอุ้มซื้อมาฝาก อุ้มซื้อมาฝากด้วยเงินของอุ้มค่ะเฮีย เพื่อเฮียแล้ว
มีน้ำใจจริงๆเธอช่างมีน้ำใจงดงามยิ่งนัก
อยู่แล้วอุ้มเป็นคนที่ชอบแบ่งปัน งานอย่างนี้มันต้องใช้ energy สักหน่อย สักหน่อยนึง เพื่อความลื่นไหลของงาน เริ่มก่อนไปก่อน งานจบตอนไหนไม่รู้แหละ
มือ
โอ้โห
เห็นไหม
นะ
ตื่นเต้นนะครับวันนี้กำนะก็จะมีแจ็คนะครับ
ของฝาก
ครับ
ผมเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่นะ
ของฝาก
201 เมตร
201 เมตรแล้วก็นะครับอย่าเพิ่ง
วันนี้งานการไม่เอาอะไรละ งานการไม่เอาอะไรละ
ครับ
เว้ย
ได้
วันนี้นะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนไหมนี่มาแล้ว
กระป๋องละ
โอ้มา
มาแล้ว
120กับค่ากาแฟเมื่อ
มาแล้ว
คุณอูมครับคุณอูม
เช้าที่ทิปเฮียไป3,500
คุณอูม
นี่นะครับ
กี่กระป๋องแล้วอ่ะ
ถ้าพี่ๆสังเกตนะครับ
อ๋อฟรีเลย ฟรีเลย
ท่อเนี่ยอยู่ประมาณไส้ติ่ง
ไม่คิดตังค์
อ๋อเหรอ
เลยนะฮะ
for free for free ค่ะ
ใครที่ไม่ผ่าไส้ติ่งอาจจะมีการผ่าไส้ติ่งสดที่สนาม
Only free Other people she charge
But before
ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
pay money
เท่าไหร่
จังหวะที่ออกไปเนี่ยมุด
ตัวเล็ก
ใครซื้อให้
หลัง barrier ผมหน่อย
ไม่
track B เนี่ยท่ออยู่ด้านขวานะครับเลาะไปเลยครับ
ไอคิดตังค์หมดละ
หัก 10,000 ที่คนนี้ได้
เลาะไปเลยอาจจะเข้า คุณแจ็คสเตทก็ได้ไม่เกี่ยว